ผมไม่ได้เป็น ผมผมผมไม่ได้เป็นครับเอ้ยไอ้นุ่นเป็นครับไอ้นุ่นเป็น ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมซึ่งวันนี้นะครับอยู่ในรายการหวัดดีโซเชียลรวมมิตรนะครับผมซึ่งเป็นรายการที่ผมจะมานั่ง reaction อะไรก็ตามนะครับผมที่มันเป็นหมวดหมู่นะครับผมคือมาดูเป็นเพื่อนกันนะครับผมซึ่งหัวข้อในวันนี้ครับอีกแล้วนะครับผม Among Us คือช่วงนี้เนี่ยกระแสเกมนี้แม่งค่อนข้างแบบ คือมันเอาซะ Fall Guys กูเป็นขี้เลยอะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รวบรวมอะไรที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับแบบฮาๆกวนๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมซึ่งลิงก์ต้นฉบับทุกอย่างนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับใครที่อยากไปดูโดยที่ไม่มีเสียงผมรบกวนก็ไปดูกันครับใต้คลิปเลยก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง คลิปแรกนะฮะมาจากคุณคริสตาอ่าแวะมาต่อสายไฟซะหน่อยอืมจะจะอ้าวเกมเลยมึงจะวะ กูนี่ยังชอบ เลย
It is what it is.
It is what it is นั่นคือมึงจะทำเป็นรูปเนื้อมาทำไมอย่างนั้นนะมึงรู้ไหมกูหิวอะคือนายเอาเนื้อจริงมาคือเรายังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วนายให้เราเห็นเนื้อแบบเนี้ยเป็นเอ่อ situation ที่เศร้ามากนะครับผมคือกูก็จะมาต่อสายไฟนะคือมึงเล่นโดดกันต่อหน้าต่อตาขนาดนี้แล้วปิดประตูขังกูด้วย เอออารมณ์ประมาณ
It is what it is.
คือกูตายแน่ๆแล้วอะโอ้โหแล้วคือเพื่อนๆนี่ก็ ลายล้อมอารมณ์ประมาณแบบข้าติดตามเจ้ามานานแล้วข้าจะดูซิว่าเจ้าจะตายยังไง <coughs> โอ้ยตะโกนเสียงดังมาเลย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณอเล็กซานเดอร์อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เดิมครับห้องไฟนะครับผมอ่าต่อสายไฟครับอ่าต่อเหลืองอ่าน้ำเงินอ่ะ what the fuck อ่า
No, God!
ไม่
No, God, please, no!
โอ้อย่าเลยได้โปรด
No! No!
อย่า
No!
มึงโนมากกูฆ่าแม่งเลยนี่ยังดีนะครับที่เขายังรอจนมึงทำ quest เสร็จนะครับ เขายังมีปราณีเขายังมีจรรยาบรรณความเป็นนักฆ่า นะครับผมคือก็ต้องมีการสบตากันแป๊บนึงแหละ
No, God!
เออเป็นกูกูจะไม่โนอย่างเงี้ยกู จะวิ่งออกประตูเลย
No, God, please, no!
เฮียเฮียสะอึกอะครับสะอึกอะครับทำไงดีเนี่ยคลิปต่อมานะฮะมาจากคุณทาร่าอ่าอยู่ห้องกล้องวงจรแหละอ่ะจะเอาแต่มึงเป็นอยู่นะเออเอาเจอเหยื่อแล้วจังหวะนี้ปาดเข้าไปหนึ่งที อ้าวเฉลยเลยเฉลยเลยไอ้ห่าเข้ามาเป็นสควอตกับเพื่อน คือแม่งเป็นอะไรที่แม่งโคตรเศร้า คือถ้ากูเป็น impostor แล้วกูเจอแบบเนี้ยนะครับผมกูพูดเลยนะครับผมกูหัวร้อนน่ะ กูไม่รู้จะโบ้ยใครยังไงแล้วเนี่ย คือคือแม่งพิมพ์ชื่อตัวเองด้วย อารมณ์แบบกูมอบแล้ว มึงเอาเลย กูยอมแล้ว แต่สำหรับฉันน่ะนะ ฉันคิดว่าวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีการที่เสี่ยงมาก เพราะอะไรน่ะนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งในนั้นเป็นฆาตกรแล้วก็ double kill คลิปต่อมานะครับมาจากคุณเรที่เป็นคู่แข่งกับเทโต้นะ อันนั้นมันเลไอ้สัตว์อ่าจังหวะนี้เดินขึ้นมาปุ๊บจะอ้าวเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมาเฮ้ยเออพี่พี่แจน อ่าอ่าว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าอ่ากูหนีก่อนกูหนีก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้จังหวะนี้กูกูต้องไปกดปุ่มแล้วล่ะกูต้องไปกดปุ่มแล้วล่ะจังหวะนี้ไม่มีใครปิดประตูไม่มีใครขวางได้จังหวะนี้กดไปอ่ะอ่ะเอ้าเดี๋ยว เฮ้ย เราไว้ใจกันตั้งนานเรามีเขาด้วยกัน ทำไมนายถึง คือทีแรกที่เราเจอนี่คือสีม่วงนะเพื่อน เนี่ยดูดิโอ้โหโดดต่อหน้าต่อตาเลยไอ้เจนสกี้เจนสกิลอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเนี่ยสีดำเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเราดอมบ้างไงจำไม่ได้เหรอครับโอ้โหกูจะมากดปุ่มดีๆแม่งหักคอกูเฉยเลย ทำไมเพื่อนทำแบบนี้ จะเศร้าทำไม คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณเคลอ่าโอ้โหฆาตกร
Another trial, another test subject.
อื มนี่มันก็คือเป้าหมายต่อไปของเรายังไงล่ะเฮ้ย ตกใจ เอ๊ยยังไงอ่ะวิ่งหนีก่อนอ่าปิดประตู เฮ้ยเพลงนารูโตะโอ้โหแสงอุตสากูมาเฉย
Perhaps if I wasn't one of the variables, your outcome would have been different.
อันนี้มันเอาคำพูดเพลงกูมาเลย
In the end, everything dies.
ทุกอย่างมันจะต้อง ตาย
This is my favorite part.
นี่คือส่วนที่ฉันชอบที่สุด
One more.
วันมอไอ้เหี้ย
Another trial,
กูชอบมากเลยตอนเพลง ขึ้นแบบขอเปิดเสียงดังๆเลยอืมวิ่งมา
another test subject.
เตะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเป็นแน่ๆเลยไปก่อน <laughs> กูชอบความ แผน กล้องแม่งมาก
Perhaps if I wasn't one of the variables,
ไอ้เหี้ยคือมันเป็น
your
feel good ที่แม่งโคตรกูดเลยเว้ยไอการที่แบบเราสามารถขังใครได้แล้วเราแบบ ฮะ แกไม่รอดแล้วยังไงล่ะ รู้สึกช่วงนี้กูจะจูนิเบียวแปลกๆฮะไอ้เหี้ยกูว่ามันฮาดีอะ <laughs> จริงๆผมไม่ได้เบียวนะครับผมผมแค่แบบว่าอยากจะทำให้มันดูตลกเฉยๆคลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ Among Us Shit Posting นะฮะ โอ้ชื่อเพจโหดมากอ่าแต่วันนี้อุ้ยภารกิจรูดบัตรจ้าอ่าแบดลีจ้าอ้าวช้าไปอ้าวจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวเฮ้ยนายนายแม่งโหดมากเลยเนี่ยคือนายค่อยๆเล่นก็ได้ไงคือคือแบบต่อให้นายตายเนี่ยนายก็ยังคงเป็นวิญญาณไงนะนะนะ ผมผมผมก็พอจะเข้าใจ feel นี้อยู่นะครับว่าแม่งหัวร้อนขนาดไหนนะไอ้ quest รูดบัตรเนี่ยยังเฉยๆเว้ยมันต้องไอ้ quest นั่นน่ะไอ้ quest เสาไฟอ่ะไอ้ที่แม่งมันเขาวงกตอ่ะ พ่อมึงตาย meme ต่อมานะฮะมาจากคุณ อะไรวะเนี่ย ไหน Google อ่านให้ฉันฟังซิ
Alyssa Cole.
อลิซาเขียนอย่างนี้เหรอวะชนะหรือยังครับพ่อ โหเป็นภาพที่เศร้ามากนะครับผมคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมเขาถึงต้องทำไมต้องมีไอตัวนอนน่ะทำไมต้องมีนอนคือนอนน่าสงสารมากเลยนะคือศพพ่อมันก็นอนแองแมงอยู่เลือดอาบ แต่รูปนี้ไม่มีเลือดแฮะคือนอนก็ยังคงนั่งรออยู่หวังว่าพ่อจะกลับมาแต่ว่าหารู้ไหมว่าพ่อเองจะไม่ได้กลับมาแล้วนะเศร้าผมทนไม่ได้แล้วผมพอปิดคลิปดีกว่า ไปก็ถือว่าจบคลิปไปแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับอยากไปดู meme ที่ผมเอามาลงในวันนี้เนี่ยลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านใต้เลยนะครับกดเข้าไปดูกันผมไม่ชัวร์ว่าบาง meme ที่ผมเอามาเนี่ยจะสามารถกดเข้าไปดูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่มันเป็นส่วนตัวนะครับก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับซึ่งผมกูมันจะยุ่งไปไหนวะเนี่ยเออนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว